อยไม่เป็นไรหรอก คิดถึงคิดถึงเหมือนกันคิดถึงทุกคนสามารถพูดคุยกับมาลัยได้เลยนะคะพูดคุยกันมาเลยรู้สึกเงียบเหงามาก วันนี้ถ่ายงานมาทั้งวัน สวยไหมคะทุกคนเมคอัพลุคนี้เป็นไงบ้างให้คะแนนมาหน่อย พูดเหนือได้ไหมคะได้เจ้าได้เจ้า สวัสดีค่ะนางงามสวัสดีเจ้า เอ่อ hello from Cambodia hello nice to meet you here วันนั้นเจอพี่มาลัยที่ สะพานน้ำกกสวยมากอ๋อ ใช่ใช่ใช่น้องเอ้ยใช่น้องคนนั้นไหมที่ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เดินมากับเพื่อนๆใช่ไหม เฮ้ยขอบคุณนะที่จำกันได้อยู่ไหนคะอยู่ที่พักค่ะ <laughs> เออทำไรสวยเชียวขอบคุณค่ะนั่งเล่นเฉยๆค่ะไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ววันนี้ก็ ไปถ่ายงานมานะคะแล้วก็มาพูดอยากจะพูดคุยกับแม่แม่แฟนนางงามแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยก็เลยแวะมาไลฟ์สดตามที่บอกว่าอยากจะมาไลฟ์สดบ่อยๆกับทุกๆคนนะคะ พูดคุยกันได้เลยนะคะคิดถึงทุกคนที่คิดถึงมาก พี่แครอทสวัสดีค่ะมิสแกรนด์พะเยาเข้ามาในไลฟ์สดเราแล้วนะคะทุกคน เอามงมาให้ได้เนอะขอบคุณเจ้าได้เลยเจ้า Good morning <laughs> ไม่ใช่ค่ะแอดมินแอดมินมาลัยกะคารยาคายขำนะคะ มันต้อง good มันต้อง good night แล้วอะเวลานี้ <laughs> สู้ๆกับการประกวด Miss Grand Thailand นะคะและสู้กับ ที่เกสซีของหกนะคะเราอยู่ม ห้า เหมือนเธอเลยต้องมงขอบคุณค่ะ โอ้ยเกรดเฉลี่ยออกแล้วออกวันจันทร์ที่ผ่านมา โอ้ยสุดๆมากเกรดเฉลี่ย Can you speak English? Yes, of course I can speak English. You can comment it, and if you want to talk anything about with me, so you can comment here. Just join me. I really want to talk with everyone.